ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ระดับรัฐประจำสัปดาห์นี้ เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ 2016 และยินดีต้อนรับสมาชิกผู้น่าอัศจรรย์ของเราทุกๆท่าน นี่เป็นครั้งที่ 2 ในการออกอากาศหลายภาษาของเรา เช่นเดียวกับสัปดาห์ที่ผ่านมาในภาษา Chinese Spanish ไทย และเวียดนาม ทั้งหมดแปลจากฐานเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ผลตอบรับจากพวกคุณดีมากทีเดียว ซึ่งมากกว่า 6 เท่าของจำนวนสมาชิกที่รับฟังการออกอากาศมากกว่า 50% เป็นประชากรชาวจีน เป้าหมายของเราคือ การปรับปรุงการสื่อสารและความเข้าใจในการดำเนินธุรกิจให้กับสมาชิกทั่วโลก และผลลัพธ์เบื้องต้นนั้นมีนิมิตหมายที่ดี เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ Financial IT ผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการเงิน ได้ทำการตีพิมพ์เรื่องราวของดรรูจา อิกนาโตวา และวิสัยทัศน์ของ OneCoin ในนิตยสารฉบับล่าสุด ดรรูจา อิกนาโตวา ได้อยู่บนหน้าปก ซึ่งตีพิมพ์พร้อมกับเรื่องราวของ OneCoin และวิสัยทัศน์ที่มีต่อโลกถึง 2 หน้ากระดาษ เมื่อถูกถามว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะทำเช่นนี้ เจ้าของ Financial IT คริส ปรินซิปีกล่าวว่า ตอนที่ผมได้ยินเกี่ยวกับ OneCoin ครั้งแรก ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องหลอกลวง หรือไม่ก็แชร์ลูกโซ่ แต่หลังจากที่ผมลองศึกษา และมีโอกาสได้สัมภาษณ์ดรอิกนาโตวา ผมก็รู้สึกประทับใจกับเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง OneCoin และบล็อกเชนมาก แล้วก็ยังตื่นเต้นกับเรื่องวิสัยทัศน์ที่มีต่อเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันด้วย OneCoin กำลังนำพามวลชนทั่วโลกให้รู้จักกับสกุลเงินดิจิทัล พวกเขาทำงานที่น่าอัศจรรย์มากที่สามารถเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล ซึ่งปกติเป็นเรื่องซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องธรรมดา และง่ายต่อการทำความเข้าใจ ดังนั้นใครๆก็สามารถมีส่วนร่วม และทำกำไรจากตรงนี้ได้ ธนาคารรายใหญ่เกือบ 80% ให้การสนับสนุนนิตยสาร Financial IT ดังนั้นพวกเขาจึงมีชื่อเสียงมากในเรื่องของความถูกต้อง และถูกต้องตามกฎหมายทางด้านเทคโนโลยี ด้านการเงิน และการธนาคารในยุคปัจจุบัน หากคุณต้องการจะสั่งซื้อนิตยสารนี้ สามารถทำการสั่งซื้อได้ที่หน้า Back Office ของคุณ ขอเตือนในนาทีสุดท้ายถึงท่านที่มาจากญี่ปุ่น หรือท่านใดที่มีโอกาส เรามีสัมมนา OneCoin ซึ่งจะจัดขึ้นในโอซาก้าในวันเสาร์ หากคุณสามารถเข้าร่วมงานนี้ นี่จะเป็นบ่ายที่น่าตื่นเต้นกับผู้นำระดับสูงของ OneCoin ที่จะส่งผ่านความรู้และประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจให้แก่คุณ สัปดาห์ที่แล้วเราเน้นไปที่การตรวจสอบ Split Barometer และตอนนี้มันได้พุ่งสูงขึ้นถึง 88% ในการตรวจสอบโปรดไปที่ Back Office ของคุณ เช่นเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี OneCoin ของคุณ และคลิกที่ Dashboard และจึงคลิกที่แถบ Split Barometer คุณยังมีเวลาที่จะปรับปรุง Split Strategy ถ้าคุณยังทำไม่เสร็จ และเข้าชม Split Video ตรวจสอบ Split Upgrade Strategy เพื่อให้แน่ใจว่าคุณสามารถเพิ่มจำนวนโทเค็นที่ธุรกิจของคุณสามารถสร้างผ่านทาง Split เรามีการปรับปรุงที่สำคัญในการลดความซับซ้อนของธุรกิจ เราได้สร้างข้อมูลชื่อผู้ใช้ขึ้นใหม่ เพื่อผลประโยชน์ของทุกท่าน ด้วยชื่อผู้ใช้มากกว่าหนึ่งบัญชีใน OneCoin ตอนนี้คุณแค่อัปโหลดเอกสาร KYC เพียงหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็เลือกเอกสารฉบับเดียวกันนี้ ซึ่งจะถูกอัปโหลดไปยังโปรไฟล์ของบัญชีอื่นๆทั้งหมดของคุณ โปรดทราบว่าในฐานข้อมูลใหม่นี้ คุณสามารถป้อนชื่อผู้ใช้กับสถานะ KYC ให้เป็นอนุมัติหรือรอเท่านั้น หากคุณไม่ได้มีบัญชีอื่นที่มีสถานะ KYC อนุมัติหรือรอ โปรดอย่าดำเนินการอะไรในช่องชื่อผู้ใช้ เพราะจะเป็นการปิดการทำงาน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงท้ายของโปรโมชั่น Festival Pack ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ โปรดจำไว้ว่าเฉพาะโปรโมชั่น Festival Pack คุณจะได้รับ 18,800 BV 250,000 โทเค็น 25,000 Coin Vegas Credits นอกจาก Festival Pack จะน่าเหลือเชื่อแล้ว พวกคุณจำนวนมากยังได้เริ่มจาก Tycoon เป็นพรีเมียมและ Festival คุณเพิ่มจำนวนโทเค็นส่วนตัวที่คุณได้รับ แต่ที่สำคัญกว่าการขยายผลกระทบรวมของ Split ที่คุณมีสิทธิ์และที่ได้กล่าวมาแล้วในเรื่องของ Split Barometer ที่เพิ่มขึ้นถึง 88% การแตกธุรกิจออกไปก็ใกล้เข้ามาแล้ว ลงมือตอนนี้ถ้าคุณมีโอกาส และกระจายข่าวไปยังกลุ่มของคุณ อีกครั้งสำหรับโอกาสการขยายธุรกิจเต็มรูปแบบ โปรดไปที่ Split Video และตรวจสอบ Split Upgrade Strategies ที่ระบุไว้ในนั้น และโปรดจำไว้ว่าคุณจะได้รับโทเค็นเพิ่มถึง 10% ของทุกชุดที่คุณซื้อก่อนสิ้นเดือนนี้สำหรับ Festival Package คุณจะได้รับถึง 25,000 โทเค็นเลยทีเดียว และ 10%นี้ยังถูกเพิ่มไปยัง Coin Vegas Credits อีกด้วย และอีกครั้งโปรโมชั่นจะสิ้นสุดในเร็วๆนี้ 1 ปีแล้วที่ดรรูจา อิกนาโตวาได้ก่อตั้งมูลนิธิ One World Foundation ความรักในการศึกษาและความปรารถนาของเธอที่จะช่วยกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงมากที่สุด เด็กและเยาวชนที่ประสบชีวิตที่ยากลำบาก เธอได้ขับเคลื่อน OWF ให้ขยายออกไปเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายขอบเขตของโครงการที่จะมีส่วนร่วมกับพันธมิตรใหม่ๆ เรามีจุดเริ่มต้นที่ดี และมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถทำได้ คุณได้เห็นหนังสือรายประจำปี 2015 ที่น่ารักของ OWF หรือยัง อย่าพลาดเล่มพวกนี้ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าใจสลาย และผลประกอบการประจำปี หนังสือนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้คุณได้เห็นภาพรวมโดยสังเขปของโครงการต่างๆ และความสำเร็จของ OWF ในปี 2015 ซึ่งจะเปิดเรื่องด้วยสารแสดงความยินดีต้อนรับของดรรูจา อิกนาโตวาที่จะบรรยายความรักของเธอที่มีต่อการศึกษาและการมอบโอกาสให้เด็กและเยาวชน นอกจากนี้ยังครอบคลุมถึงกิจกรรมต่างๆ ในช่วงปีที่ผ่านมา โครงการและผลกระทบที่มีทั่วโลกของเรา คุณจะได้อ่านพันธกิจและวิสัยทัศน์ ตลอดจนแผนการของเราในอนาคต รวมถึงคุณจะพบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผลประกอบการของเราในปี 2015 และข้อมูลของการสนับสนุนและทีมงานของเรา โดยผ่านหนังสือประจำปีเล่มนี้ เราอยากจะยืนหยัดในจุดยืนที่มั่นคงของเรา ในฐานะองค์กรการกุศล ซึ่งสร้างความแตกต่างในชุมชนทั่วโลก นอกจากนี้โดยการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณะ เราวางตำแหน่งตัวเราเป็นองค์กรที่โปร่งใสและน่าเชื่อถือได้ เป็นผู้อุทิศตนเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกมาสู่โลก ขอให้สนุกกับการอ่านมันที่นี่ และมาร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงกันเถอะ ช่วยเหลือ OWF เพื่อช่วยเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือ ขอบคุณที่สนับสนุนเรา ติดตาม OWF และโครงการต่างๆได้ที่ OWF เว็บไซต์และเว็บเพจ OWF Facebook อย่างที่ทราบกันดีว่าเราทำงานกันอย่างหนักเพื่อพัฒนาประสบการณ์ใน One Academy ของคุณ แต่เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สมาชิกบางท่านจึงประสบปัญหาการเข้าถึง และการดูวิดีโอบนระดับที่ 1 ของ One Academy การปรับปรุงระบบได้เสร็จสิ้นลงแล้ว และคุณจะสามารถดูหรือดาวน์โหลดวิดีโอการศึกษาทั้งหมดอย่างราบรื่น เราขออภัยในความไม่สะดวกใดๆที่คุณได้พบ ความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้คุณแจ้งให้เราทราบถึงปัญหาใดๆที่คุณประสบในขณะที่ดูวิดีโอใน One Academy โปรโมชั่น Present Free Code ของเรายังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ทุก 7 Festival ฟรี 1 Festival ทุก 10 Premium ฟรี 1 Premium ทุก 10 Tycoon ฟรี 1 Tycoon ทุก 6 Premium ฟรี 3 Pro Trader และโปรโมชั่น Coin Vegas ที่เกี่ยวข้องเฉพาะกับแพ็กเกจด้านบน จะช่วยให้คุณได้รับ Champion Code เพิ่ม หากคุณสะสมครบ 6 แชมเปี้ยน อีกครั้งโปรดจำไว้เพื่อที่จะได้รับแพ็กเกจ การสื่อสารกันระหว่างคุณกับฝ่ายบัญชีของบริษัทต้องมีความชัดเจน ประการแรกโปรดแน่ใจว่าคุณได้สะสมจำนวนแพ็กเกจครบตามที่กำหนดเพื่อที่จะเข้าร่วมรายการการส่งเสริมการขาย ประการที่ 2 แจ้งข้อมูลรหัสทั้งหมดที่คุณมีในการชำระเงินแต่ละครั้งแก่แผนกบัญชี อย่าลืมอธิบายว่ารหัสไหนขึ้นกับการชำระเงินครั้งไหนเมื่อคุณทำธุรกรรม Business at Home ผู้เผยแพร่ข่าวสารดิจิทัลชั้นนำของข่าวในอุตสาหกรรมของเรา ประกาศในเดือนกุมภาพันธ์ว่า คุณจูฮา พาเฮียรา ได้รักษาและขยายความเป็นผู้นำของรายได้ ค่าตอบแทนทั่วโลกที่ประมาณ 4 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน หรือ 48 ล้านดอลลาร์ต่อปี จูฮา ผู้ซึ่งหลายๆท่านจะได้รู้จักเขาในฐานะตำนานในอุตสาหกรรมของเรา และผู้สนับสนุนแถวหน้า และผู้ขับเคลื่อนความสำเร็จที่น่าทึ่งของ OneCoin และเราทุกคนภาคภูมิใจในตัวเขาผู้เป็นอันดับหนึ่ง นอกจากจูฮาแล้วยังมีผู้นำของ OneCoin อีก 13 ท่าน ที่ได้รับการยอมรับในเดือนกุมภาพันธ์ ด้วยรายได้รวม 8 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน หรือ 94 ดอลลาร์ต่อปี นี่เป็นผลลัพธ์ที่น่าประทับใจสำหรับธุรกิจที่เพิ่งก่อตั้งได้เพียง 1 ปีเท่านั้น สิ่งนี้ตอกย้ำว่าโอกาสใน OneCoin นั้นรุ่งเรืองมาก และโปรดจำรายชื่อใน Business at Home ว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้นำทั่วโลกของเรา เราขอท้าให้ชื่อของพวกคุณเป็นหนึ่งในรายชื่อเหล่านี้ในปี 2016 สัปดาห์หน้าเราจะบันทึกวิดีโออีก 5 เวอร์ชัน ซึ่งจะอัปโหลดลงบนเว็บไซต์ onecoin-sotn.com ในเวลาตั้งแต่ 12 นาฬิกา GMT เวลาท้องถิ่นในลอนดอน พร้อมกับช่องอย่างเป็นทางการในชื่อ OneCoin Webinars บน YouTube ในเวลาตั้งแต่ 16 นาฬิกา GMT เวลาท้องถิ่นในลอนดอน ทั้งหมดนี้ในวันพฤหัสบดีหน้า แจ้งเพื่อนสมาชิกของคุณให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ มันคือการทดสอบ และเรายินดีน้อมรับความคิดเห็นใด ๆ ของคุณ โปรดบอกให้เราทราบโดยการส่งอีเมลไปที่ webinar@onecoin.eu จนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม